สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมก็จะมาเปลี่ยนตัวไฟตัดหมอกนะครับ พอดีได้ ซื้อไฟตัดหมอกตัวใหม่มานะครับ ก็เห็นมีคนติดตั้งไปกัน เยอะแล้วนะฮะก็เห็นแล้วก็สวยดีนะครับสั่งมาลองดูนะครับ ก็ ดวงหนึ่งมันร้อยกว่าบาทอะคู่หนึ่งมันประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับที่ผมได้มานะอืม ครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำการเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับอืม กับรถที่ผมจะเปลี่ยนก็คือผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะไอเชฟตาหวาน นะครับลองวัดดูแล้วแหละว่าโคมโคมมันเท่ากัน นะครับเขาบอกมันเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ขนาดสี่นิ้ว ก็ผมซื้อมาเนี่ยก็คือคู่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะมีตัวปลั๊ก ปลั๊กต่อเนี่ยแถมมานะครับ ในกล่องเนี่ยก็คือจะมีตัวไฟคู่หนึ่งแล้วก็มีตัวปลั๊ก เนี่ย คู่หนึ่ง เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำการเปลี่ยนกันนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหม มันมันผมว่ามันไม่ได้ตรงรุ่นหรอกอาจจะต้องมีการแปลงนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ แต่ว่าตัวหลอดเขาจะมีเอ่อ เขาจะมีสาม สามหลอด นะครับก็คือเป็นหลอดไฟตัดหมอกนะครับหลอดเอ่อ ไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวสีส้มแล้วก็มีเป็นเอ่อ daylight daylight หรือไฟหรี่นั่นแหละนะผมไม่แน่ใจนะครับอืมมีสามหลอดนะ ก็ แน่นอนนะอันดับแรกเดี๋ยวเราก็ต้องรื้อกันชน แต่เดี๋ยวผมจะลองรื้อด้านล่างดูก่อนนะว่ามันสามารถล้วงแล้วก็ถอดตัวนี้ได้ไหม นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจรื้อกันชนเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็คงจะต้องรื้อกันชนนะ อันนี้ผมว่าน่าจะล้วงยากนะเดี๋ยวผมถอดกันชนหน้าดีกว่านะ ครับอันนี้ เดี๋ยวผมต้องถอดกันชนหน้านะ ส่วนวิธีการถอดกันชนหน้าอย่างละเอียดเนี่ยเพื่อนๆลองเอ่อย้อนกลับไปดูนะผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับก็คือเป็นคลิปตัวเปลี่ยนไฟหน้าอ่ะ อันนั้นผมลงวิธีการถอดกันชนไว้อย่างละเอียดนะเพื่อนๆย้อนกลับดูได้ ก็สำหรับวิธีการถอดกันชนหน้าเนี่ยเพื่อนลองย้อนกลับไปดูตัวคลิปที่ ผมเคยลงไว้นะก็คือการเปลี่ยนไฟหน้านะตัวเชฟตาวานนะ ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะ ตัวกระจังหน้าก็จะมีน็อตสามตัวนะข้างหน้า แล้วก็ตรงข้างบนมี เอ่อคลิปสองตัว แล้วก็มีน็อตสองตัว นี่นะ แล้วก็มีคลิปข้างล่างสองตัว เนี่ยตัวกันชนก็จะมีพุกนะหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวแล้วก็มี น็อตเนี่ยตรงเนี้ยตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่าง ใต้กันชน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะล้วงทำเอานะครับ เนี่ย เห็นปะ นี่เราจะเจอไฟตัดหมอกแล้วเดี๋ยวเราก็รื้อชุดนี้นะครับแล้วก็เอาชุดใหม่ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะล้วงทำกันแบบนี้ สนิมขึ้น ประมาณนี้นะวิธีถอดกันชนนะถอดกันชนไม่ยากนะ ตัวปลั๊กเสียบได้พอดีนะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน เนี่ยอันนี้ติดนะ ตัวปลั๊กเขาเสียบได้พอดีเลย กับตัวของเดิมนะ ก็ ตัดหมอกตัวเก่ามีน็อตจับอยู่สองตัวนะ เป็นเบอร์สิบ เราก็คลายออกแล้วก็ดึงออกทางด้านหน้าได้เลย นี้เรามาดูว่า มันจะใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ เนี่ยเพื่อนดูขา ใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองถอดขานี้ออกนะ อาจจะต้องเอาขาหลอดเดิมเนี่ยมาใส่นะฮะ เพราะว่ารูมไม่ตรง ได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตแปลงแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อันนี้แปลงใส่ขาเดิม นะครับ ตัวรูนี้ต้องเจาะให้มันใหญ่ขึ้นนะของขานะ ต้องเจาะให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะให้ใส่ตัวแกนของตัวใหม่ได้นะครับ ส่วนในตัวตั้งไฟเนี่ยผมเอามาใส่ไว้ข้างล่างนะ ก็คือ ให้มันค้ำไว้อย่างเงี้ยครับ มันจะได้ไม่ตก ไฟที่ผมตั้งไว้ก็คือ ติดแล้วจะตั้งไม่ได้นะ ของผมจะอยู่มานี้ หน้าต่ำหน่อยๆ นะครับ ส่วนในตัว ปรับตั้งไฟข้างบนนี้ เดี๋ยวกะว่าจะเอาซิลิโคนยิงอุดไว้ ให้มันอยู่ประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จับใส่เข้าไปใน เข้าไปในเบ้าได้เลย ใส่เข้าไปแล้วมันจะนูน นูนเลยออกมากว่าของเก่านะ นี่นะยิงซิลิโคนแต้มไว้อย่างนี้ นะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเราเน้นใช้งานอยู่แล้ว <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยได้ประมาณนี้นะเพื่อน เนี่ย จับน็อตสองตัวเพราะว่าใช้ขาเดิมนะครับ ส่วนตัวปลั๊กเนี่ย ก็คือเสียบเข้าปลั๊กเดิมได้เลย นี่แบบนี้ เดี๋ยวลองเปิดเทสก่อน โอเคติดใช้ได้นะฮะ อันนี้ผมก็จ้ำสายตัวที่ว่าเป็นไฟเดย์ไลท์นะข้ามมาฝั่งนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกับดวงซีกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผม จ้ำกับไฟหรี่เข้าซีกเดียว ก็อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราก็แปลงขาแล้วก็จับใส่เข้าไปนะ ประมาณนี้ ตัวสายไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมต้องจ้ำกับเส้นนี้นะ เห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องจ้ำเส้นขาวเขียวนะครับเพราะว่ามันเป็นสายไฟเลี้ยวมาอยู่นี่ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่ตัวไฟหรี่ ตัวไฟตัดหมอกกับไฟ เลี้ยวเนี่ยผมจำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเทสก่อนประกอบนะฮะ โอเค ติดครบนะ เดี๋ยวก็ประกอบกันชนเข้าไปแล้วเดี๋ยวต่อไฟหรี่อีกทีหนึ่ง นี่นะ ประมาณนี้ อันนี้คือไฟหรี่นะ หรือว่า daylight นั่นแหละ อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะ ผมลองจิ้มดู ครับ ก็ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูเต็มๆนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ตัวไฟก็แปลกตาดีนะครับ ครับ ก็อันนี้ผมต่อครบหมดทั้งสามไฟนะ ก็คือมี เอ่อ ไฟหรี่ ผมต่อเป็นไฟหรี่นะ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเลี้ยวกับหรี่นะ แบบว่ายังไม่ได้เปิด เอ่อ ตัวตัดหมอก อันนี้ก็คือแบบเปิดเต็มๆนะครับ ก็คือเปิดตัดหมอกด้วย หรี่ด้วย แล้วก็เลี้ยวด้วย อืม ก็ สวยดีนะครับ เนี่ย ผมชอบตัวไฟหรี่นะ เพราะว่าไฟหรี่ก็เป็นวงแหวน ไฟหรี่กับไฟเลี้ยวเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกนะครับ แบบ แอล อี ดี ขนาด สี่ นิ้วใน เอ่อเชฟตาหวานหรือ ดีแม็ก เก่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกันแบบเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ต้องแปลงขาหน่อย นะเพื่อนใครชอบก็ลองไปซื้อมาลองใส่ดูได้นะครับ ต้องแปลงขาหน่อย เพราะว่าราคามันไม่แพงไง ดวงหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ คู่หนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ